สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินมาตามรถทุเรียนมาไหนนะสวนน่ะ
แล้วถ้าแม่ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะใช่ค่ะ
ไอ้ต้นสูงสูงอ่ะน่ะ
ค่ะ
แล้วนายยอดสูงสูงอ่ะ
ค่ะ
โหโชคโคตรโชคดีตามมอไซค์คันนั้นมาอยู่เมื่อไหร่จะเจอยังนึกอยู่ว่าจะเจอทุเรียนไม่เคยวิ่งเส้นนี้ นี่จ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกใหญ่อย่างนี้สองลูกใหญ่300 ลูกเล็ก 250แล้วก็อันนี้ก็อยู่ปลูกที่นี่เหรอ
300 อย่างนั้น250 ค่ะปลูกที่นี่เหมือนกันค่ะ
อันนี้ 3 โล 100เรียกลูกอะไรนะ
มาไฟ
แต่ทำไมบ้านเราเป็นสีเหลือง
อันนั้นมันเป็นละไมไหมที่บ้านแม่อะ
แต่ม
ส่วนมากัมันจะเป็นละไม
นเปรี้ยว ใช่ และนี่เรียกมะฟ้า
จ้า
อร่อยมากทุเรียนกวนโลละ500ยายพินไม่ได้ซื้อหรอกเพราะว่าตังค์หมดแล้ว ซื้อมาตลอดทางเลย นู่นนะเห็นยอดทุเรียนเลย นั่งรถมาคิดอยู่ว่าถ้าผ่านอุตรดิตถ์จะได้กินทุเรียนไหม แต่ดีใจมากที่ได้กิน พักรถแป๊บนึงเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะที่ให้ถ่าย
จ้า
ซื้อแล้วเรียบร้อยถ้า อีนี้ชะนีของที่นี่
หมอนทองค่ะแม่
เอ้ยหมอนทองของที่นี่
อันนี้จะเป็นทุเรียนพื้นที่ทั้งหมดอะค่ะ เพราะว่าไม่รับจากที่อื่นมาขายเพราะว่ามันมีสวนตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
ต้องขายของตัวเอง
แต่ดูเปลือกมันบางเนาะ แต่พอแล้วแหละ
ค่ะ ไม่หนาเหมือนของจันทร์ ถ้าของจันทร์เปียกหนา
ต้นก็มีขายเดี๋ยวขอถ่ายต้นของบ้านนี้ที่บ้านด้วยป่ะ
ไอ้นู้นต้นของยายเขาอะ
แพงไหมต้นน่ะ
ต้นก็มี200 300 150
เดี๋ยว ต้นก็มีขาย ยอดสูงๆอะทุเรียนทางนั้นนั่นน่ะ วันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อะค่ะแม่ต้องดูตรงนู้นตรงนู้นน่ะที่เห็นเขียวๆน่ะจะเป็นต้นทุเรียน
อ๋อ ต้นหยุมๆฝั่งโน้นจ้ะ ป่า ขอบคุณมากนะจ๊ะที่ให้ถ่าย อีนี้ถนนเส้นเด่นชัยเนาะ
ค่ะเช่นเด่นชัยแพร่
เด่นชัยแพร่จ้ะ มีขายข้างทางแต่วิ่งมาเกือบสุดทางเพิ่งจะเจอเนี่ย
เยอะเดี๋ยวไปข้างหน้ามีอีกแม่เป็นแผงใหญ่เลย
อ๋อ
ยังมีอีกหลายจุด
จ้าจ้าจ้าขอบคุณนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่จ้ะ เส้นทางเด่นชัยแพร่ ได้กินแล้วทุเรียน ทุเรียนอยู่บนยอดเขาเต็มเลย เขาบอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นทุเรียนป่านะเนี่ย พาไปจะพาไปสวนบอนไอ้นี่จ้ะตลาดอะไรนะ อินโดจีนจ้ะ ดูถนน อ๋อ นี่ไงเราเข้าทางนู้นมาเราไม่เจอ ถ้าเรามาตรงนี้เราก็เจอแต่ทีแรกแล้ว แล้วเราใกล้ถึงจุดหมายยังเนี่ย น้องเต้ย
ยังอีกชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห อีกชั่วโมงครึ่งเราถึงจะเจอนะจ๊ะ ให้เพื่อนๆมองทางเฉยๆ ได้ ทางโหดจริงเลยเนาะ แต่เมื่อกี้ยังดีเนี่ยดูรถขนทุเรียนเนี่ยเมื่อกี้ยายพินก็ตามไปอย่างเงี้ย รถขนทุเรียนเห็นไหม <laughs> อันนี้หมดแล้วทุเรียน <laughs> ดีใจที่ได้กินหลงลับแลนะเมื่อกี้เนาะ
ใช่
เขาปอกมาแล้วนะ มีก็มีตลอดทางนะเนาะ เด่นชัยแพร่จ้ะ วันนี้เงิน 2,000 บาทยายพินซื้อแต่ของกินหมดเลยนะไม่ได้ซื้ออย่างอื่นเลยเนาะ ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเพราะว่าปกติยายพินจะไม่ได้ออกจากบ้านนะจะอยู่แต่ในถ้ำทองอะจ้ะ จะออกจากบ้านแต่เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ลูกพามาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ใช้ตังค์อาทิตย์ละครั้งจ้ะ แต่ว่าเพื่อนๆแฟนคลับจะว่ายายพินใช้ตังค์เก่งนะเพราะใช้อาทิตย์ละครั้งจ้ะ ของกินก็จะซื้อไปแล้วก็ตุนไว้เลยเป็นอาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งก็จะออกมาทีหนึ่ง เส้นทางสายทุเรียนป่ะเนี่ยอยากกินไอ้นี่อย่างทุเรียนภูเขาไฟแต่ปีที่แล้วได้กินแล้ว ตอนสมัยที่กินได้ก็ กินมากก็กลัวเปลือง แต่พอมาตอนนี้เป็นเบาหวานกินไม่ได้กินได้น้อยแล้วก็อยากกินเยอะๆเวลามีโอกาสกินเยอะๆก็กินได้น้อยเพราะกลัวเปลือง ถึงบอกคนเรามีโอกาสร่างกายแข็งแรงกินอะไรได้กินกันไปเถอะจ้ะแต่ถ้าป่วยแล้วโอกาสจะกินนะมันยากจ้ะ จะเอาอะไรเข้าปากแต่ละคำนี่คิดแล้วคิดอีกเลย มีของแปลกๆให้เราได้ดูได้เห็นได้กินเนาะ เนี่ยครั้งแรกของยายพินนะที่ได้เดินทางขึ้นเหนือเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทุ่งนา ปกติไม่เคย ว่าปกติดีกว่าไอเนี่ยต้องช่วงที่ว่าอายุจาก เท่าไหร่วะยายพินได้แฟนตั้งแต่อายุ15เนาะอยู่กับพ่อกับแม่ก็ยากจนไม่ได้ไปไหนไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนจ้ะ แล้วพอมาอยู่กับตาแดงแล้วก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเลยก็ไม่เคยได้เที่ยวอีก พอออกงานมาก็ไม่ได้ไปไหนอีก อยู่แต่ในบ้านครั้งนี่แหละพอมี YouTube พอได้ทำ YouTube พอได้ทำไม้ก็ได้ออกไปซื้อไม้มั่งไปนู่นไปนี่ ก็ได้กินของอร่อยอร่อยแล้วก็ได้เที่ยว จากเมื่อก่อนไม่เคยได้ไปไหนอ่ะ <laughs> รถขนทุเรียน <laughs> ทุเรียนเต็มเข่งเลยนะน่ะ เส้นทางถนนทุเรียนเลย เคยแต่ดูในคลิปที่ว่าเขาขนทุเรียนลงจากป่ามานะ หาบทุเรียนหาบมังคุดลงจากป่ามาไม่เคยเห็นว่ามันจะมีอย่างนี้จริงๆอ่ะมีมอไซค์ขนอย่างนี้จริงๆ แต่ว่ารถมันจอดข้างทางไม่ได้นะยายพินจะจอดให้ดูกะ นอกจากก็มีจุดให้จอดจ้ะ เยอะมากเส้นทางขายทุเรียน ฝั่งนี้ไม่ค่อยเยอะนะฝั่งโน้นเยอะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ภูสอยดาว ยายพินว่าทางมันหลอกที่แท้มันลอดอุโมงค์
เออ เออมากะยัง
ฮะ
มีโอเปะล่ะ อ๋อ แล้วลุงไปกันสองคนเหมือนเดิม
เนี่ยตอนยายพินทำบ้านก็มาหาซื้อถนนอะไรนะ หน้าต่างประตูก็มาซื้อแถวแถวนี้นะถนนเส้นนี้เนี่ยเด่นชัยจังหวัดแพร่เนี่ย แสดงมาเอารถมาซื้อกันอยู่ แต่ไม่รู้ซื้อแถวไหนหรอกแต่ถนนเส้นนี้แหละจ้ะ
บ้าพี่
แม่น้ำปิงวังยมน่านมั้งเนี่ย
เอาแล้วมันผู้หญิงเลยอ่ะ
แม่น้ำน่านป่ะอันเนี้ย
ตัว ก็ต้องเป็นพี่น้ำมาสิ
เมื่อกี้เราผ่านมาจังไอ้ที่เราผ่านตรงโน้นมาจังหวัดไอ้เนี่ยโอ้รถขนทุเรียน
ก็ต้องเป็นพี่น้ำเพิ่ม
ตอนที่เราผ่านเงินแม่น้ำปิง
เออ
ลงพื้นที่ราบแล้วหมดแล้วมั้งสวนทุเรียนเนี่ยเนาะ ไม่ใช่ภูเขาละ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะจ๊ะ